cocktail นะฮะ Cocktail Night นะผมแม่สาวลำยองนั่นเองเนาะก็แตกไหมกำไรหรือเปล่า เดี๋ยวรู้กันนะฮะ ก็ผมเอาทุนมา 5,000 บาทนะคะผมจะเริ่มที่เป็น20 20นะฮะ20นะอย่าไป30นะฮะมันจะสูงไปนะแล้วก็30หมุนนะฮะ turbo auto 30หมุนนะปึ๊บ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  ไป8 บาทเพิ่งจะมาดอกแรกนะฮะหมุนตั้งนานนะหมุนจนท้อนะครับผม คนรอก็ท้อเป็นนะฮะไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไป7 บาทนะแล้วก็ปึ๊บไปอีก10 บาทแล้วก็ปึ๊บไปอีก4 บาทแล้วก็ไม่ต่อนะฮะ21เนาะ มาในอีก6 5 16 บาทแล้วไม่ไหลวะเดี๋ยว auto เสร็จก็ซื้อนะฮะ3มี10แล้วก็ไป2 1 2 บาทแล้วก็ มาดอกสุดท้ายปึ๊บโอเคฮะตาม step นะผมตาม step เนาะ ซื้อนะผม1,500พี่ว่าไงนะผม1,500พี่ว่าไง12หมุนนะฮะ มาแตกไม่แตกดอกแรกมา24อุ้ยวายมาแบบนี้ไปเดี๋ยวครับผมคูณ4ไป80นะแล้วก็ ไม่ไหลโอเคถือว่าเปิดหัวได้สวยฮะ104 บาทนะ ไปต่อปึ๊บเจ๊โอ้โหวายเต็มเต็มครับพี่ไปฮะคูณ14 2,716ครับผม2,700ครับผม2,700ตั้งแต่ต้นปีเกมนะลั่นๆไปครับผมลั่นๆไปเบิ่มๆนะฮะ combo ชุดนี้ถือว่าเน้นจัดนะฮะแบบแตกหนักจัดเต็มเต็มคาราเบลนะผมเต็มคาราเบลนะฮะไปทั้งหมด ทั้งเท่าไหร่ครับผมไปฮะไหลไปครับผมไหลไป800ไหม800ไหมเรียบร้อยครับผม900ไหมผมว่าพันเอ้ยพันกว่า2,000กว่านะฮะเท่าไหร่วะปล่อยมันไหลไปผมปล่อยให้ไหลไปให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป มาครับผมไปไปฮะไปครับผม super mega หรือว่าจะไปต่อฮะหรือว่าจะไปต่อฮะโอ้โหโอ้โหแล้วทำไมกูไม่กดเนี่ยไปครับผมไปฮะไปฮะ ไปครับผมโอ้โหพากจนปักเปียกปักแฉะแล้วฮะตอนนี้ทำไมไม่กดมาเนี่ยกดดิโอ้โหกดดิไป2,740นะฮะ2740นะผม2740นะ combo ชุดนี้สวยๆนะฮะ โอ้โห เหนื่อยนะฮะ เหนื่อยนะฮะเล่นไม่เท่าไหร่ภาคนี้ยิ่งเหนื่อยนะไปครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหแรงต้นแถวปลายหรือเปล่า แตกเลยพี่ ไปครับผมวิมา โอเคได้ต่อคูณ10ไป300นะฮะแล้วก็ไม่ต่อนะผมไม่ต่อนะฮะ ไม่ต่อตัวมาไหม ยังไม่มานี่ล่ะ โอเคครับผม จบนะฮะ จบนะผมปีเกมรอบนี้ 3,167 บาทนะฮะถือว่า สวยงามนะถือว่าสวยงามแล้วก็เดี๋ยวดูกำไรรวมผมเอาทุนมาเท่าไหร่วะ 5,000 ใช่ไหมกำไรรวมก็ 1,134 อ่ะเก็บกำไรเบาๆแล้วกันนะเก็บกำไรเบาๆเนาะก็ เรียกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆคนอื่นจะไม่แตกกันนะคะถ้าผมจะแตกเยอะเกินไปนะคะ มัน <laughs> เป็นขิงเนาะโอเคก็ผมพอใจที่กำไรเท่านี้นะคะก็จะพอเลยแล้วกัน